อ่ะไบเบิ้ลค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆค่อนข้างอบอุ่นเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็อย่างที่ตอบไปเมื่อกี้ก็คือสนุกมากครับผม ทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับ ผมรู้สึกเหมือนอ่ามันเติมเต็มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึก recharge วันนี้ครับผม เพราะว่าอ่าไม่ได้เจอแฟนคลับมาสักพักหนึ่งแล้วผมตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่ก็อ่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เจอก็คือโอกาสที่ดีครับผม
หญิงจะมีโอกาสได้จัด fan meeting บ้างไหมคะในปีนี้
ในปีนี้ก็ทุกอย่างก็อยู่ในความเป็นไปได้หมดครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้plan อะไรเป็นอ่าเป็นลายลักษณ์อักษรครับผม
และ inter fan ว่าไงบ้างคะ
ตอนนี้ <laughs> ก็ uh, guys uh, คือ I know some of you came to this event today. Thank you so much for coming to support me. I have no idea where you flew in from, but thank you, and uh, I hope that you guys have I hope that you guys have a safe flight back, and uh, for the interfans watching back at home, uh, wherever you're from, thank you so much for supporting me always, guys. Thank you.
อย่างในปีนี้ล่ะคะจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
ครับผมก็จะมีโปรเจกต์อ่าเป็นซีรีส์ครับผมแล้วอ่าเราได้เริ่มการเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีการคืบหน้าทาง Official ที่จะประกาศออกไปครับผมแต่ผมพูดได้แค่นี้จริงๆครับผม
ในในรายละเอียดหรือว่าบทบาทที่เราจะได้รับนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เลยเหรอ
<laughs> ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยผมคือจริงๆต้องถามย้ำก่อนว่าผมสามารถพูดได้แล้วใช่ไหมว่าเริ่มเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว
เออ
ก็คืออยากให้แฟนคลับเขาชื่นใจรู้อ่าให้ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้อยู่นิ่ง แล้วเราเราดำเนินการตลอดครับผม
ถือว่าจะเป็นการพลิกบทบาท character ไหมคะ
อืมไม่กล้าที่จะการันตีอะไรครับผม
เอาอย่างนี้เราเป็นได้ไปเรียนเพิ่มไหมคะ
เรียนเพิ่มทุกอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอ่าการเตรียมร่างกาย การเตรียมทักษะการแสดง หรือว่าการใช้ภาษาทุกอย่างครับผมต้องต้องมีการพัฒนา
แอบคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะสำหรับ
โอ้คาดหวัง ผมส่วนตัวคาดหวังว่าทุกคนจะมองเห็นการพัฒนาการจากบทที่แล้วครับผมก็แล้วอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วย ใช่ผมเพราะว่ามันก็เป็นเราทำมาเพื่อบันเทิงเนาะก็อยากให้เขาแบบดูแล้วอินไปกับเราแล้ว อยากให้เขาสนุกไปกับเรากับเรื่องที่เราจะนำเสนอครับ
ยังจะมีโอกาสได้เห็นกันในช่วงไหนยังไงคะพอจะเปรยๆได้ไหม
เร็วๆนี้
ซีรีส์จะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะสามารถแบบเปรยๆได้ไหมอ่ะ
ก็แบบ โอ้ เป็นซีรีส์แนวสนุกครับผม
สนุกใช่ไหม
สนุกแน่นอนครับผม
ก็คือไม่หลุดเลย
สนุกแบบไหนก็ต้องรอลุ้นดูครับผม
อย่างไบเบิ้ลตื่นเต้นกับบทบาทนี้แค่ไหน
ตื่นเต้นมากมากเลยครับผม เพราะว่ามันเป็น เอาเป็นว่ามันเป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วกันครับผม คือพูดได้แค่นี้จริง
ต่างจากที่เคยดูมาแน่นอนของไบเบิ้ลเลย
ๆอ๋อแน่นอนผม แน่นอนครับผม
ไม่ไม่หลุดความลับเลยไม่ไม่หลุด spoil ใดๆเลย
ไม่ได้เลยครับผม อันนี้คือ ครับผม
มีอะไรที่เราอยากจะทำหรือมีโปรเจกต์อะไรที่เราแบบ plan plan ไว้อีกไหม
จริง ๆ ตอนนี้คือแค่มุ่งมาเอ่อโทษทีครับ คือบอกว่าโฟกัสกับสิ่งเดียวก็คือการทำอ่าโปรเจกต์ที่ที่อยู่ข้างหน้าเราให้ดีที่สุดครับผม
อืม
แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วอ่าเป้าหมายแบบ เป้าหมายแบบว่าในอนาคตก็ก็มีอยากที่จะอยากที่จะเล่นแอคชั่นอะไรแบบนี้ครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปอ่าโฟกัสเท่าไหร่ครับผม
อย่างตอนนี้เหมือนเราวางแผนไว้รับเป็นเป็นปีละเรื่อง
อืมจริงๆก็ก็พูดยากครับผม เพราะว่ามันมันมีเรื่องของโลจิสติกการถ่ายทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราวางไว้ว่าระยะเวลาการถ่ายทำเราดูตามความเหมาะสมแล้วกันครับ
อืมอืม
อืม
อย่างงาน go inter ล่ะคะมีติดต่อทักทาม
โอ้ ก็ ต้องดอเอ่อต้องดูความเหมาะสมเหมือนกันครับผมครับผมก็ไม่กล้ารับปากอะไรครับ
อย่างตอนนี้เวียนฟ้าเขามีไปเปิดทางด้าน music แล้ว จะได้เห็นไบเบิลใน
อืม
<laughs> ทำไมใส่หัวทันที
ถ้าถ้าจะมีผมที่เอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องดนตรีก็อาจจะเป็น เอ่อในรูปแบบ เอ็ม วี ครับผมเพราะว่าดนตรีเป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่ไม่เข้าทางจริงๆไม่ถนัดจริงๆครับผมก็เอาเอาให้เอาให้พี่ไมค์ <laughs> เขาอันนี้ดูครับ
แต่แฟนๆอาจจะอยากเห็นลองแบบเพิ่มเติม
อู้อาจจะต้อง
นิดหน่อย
ขอขอเวลาไปเรียนเพิ่มอีกเยอะเลย <laughs> ครับผมเรื่องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องดนตรี
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณครับ
โอเคครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม